ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างตั้มกกอกนะคะ เป็นคลิปที่ 2 ของช่างตั้มนะคะ
แล้วขอบคุณครับ คุณโอวาทเนาะ ยาทิพย์นะครับ หัวใจพลังบวกนะ ช่อง 12 ไลค์ในช่องเพชรสมร
คือบอก
ทำเลย คิดชื่อคลิป
คิดชื่อคลิป
ถ่ายคลิปก็ว่ายากแล้ว
เออ
ตั้งชื่อคลิปมันยาก
จังสิมาเตือนสิ เออ แม่น
แม่นบ่
เออ จังได๋คนคอยสิเบิ่งจังวะ
นี่ฮะ รอตั้งชื่อคลิปอยู่
รอตั้งชื่อ จักสิเอาชื่อหยังไอ้ เบิ่งเอาโลด
เออ ที่เบิ่งเอาโลด
เบิ่งเอาโลด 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 เฮ็ดหยัง
ในช่องช่างพงครบ 2,000 ไลค์แล้วนะคะ ขออนุญาตลงไลฟ์นะ พบกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปแล้วก็
ไลฟ์ในช่องมานาครับ
โทรศัพท์เครื่องนั้นไปนะคะ ก็เลยไม่มีโทรศัพท์ถ่ายคลิป ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ พบกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ FC บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่มาให้กำลังใจเนาะ ไลฟ์นี้แค่นี้นะคะ พบกันใหม่ไลฟ์หน้า สวัสดีค่ะ
คุณอุทิศเทพื้นให้สูงขึ้น ใช่ครับ เทพื้นให้สูงขึ้นครับ คุณอุทิศครับ ภาษาญี่ปุ่นนะครับ มาจากญี่ปุ่น
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนลนะคะ ตอนนี้ก็ปาดหน้าปูนเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ตั้มก็กำลังดูนะคะ
สสเพิ่นพันมาตัว
ตรงไหนนะคะ
ทาง สสงานบ่ผ่าน กินงบหลายซั่นล่ะ กินหินกินปูนพังหมด
กินจนท้องแตกตาย
แม่น เนี่ยสองรอบเลยนี่เพิ่นฮือออกเพิ่นเฮ็ดให้ กินงบนะ
จังซี่ล่ะ
เพิ่นกิน
กินงบหลาย
คนเว้า
กินมาพังหมด
พี่ชัย คนเว้าบ่เฮ็ด คนเฮ็ดบ่ได้เว้า
แม่น เต็มๆ เลยเนาะบาด
ถืกเต็มๆ นะคะ
โอ้ย
อ้าว ข้าวมาส่งในช่องลับนะคะ เอาแล้วพี่ตั้มรับอะไรตรงนั้น
โอ้ ช่องนี้
โอ้ สามถุงใหญ่ๆ เลยของใครพี่ตั้ม
ของป้าแตน ของป้าแตนนะครับ
ของป้าแตนนะคะ ป้าแตนเนาะ
อ้าว ใครอยากสันก็สันเด้อ ใครอยากสันข้าวก็มาสัน ฮะ ขอให้ฉันรอบเพลรอบบ่าย
ส้มตำจนเซ็งหมดแล้ว
นี่แม่
อยากฉันเขาเด้อ
หัวเจ้า มันจะเคลียร์ไม่ค่อยแล้วก็จะสิเข้าสิออกก็บ่ได้
เอาพวกนี้มันเอาเลยบ่ กินมาเบิดได้คนเดียว
โคตรโว้ยนี่เด้อเด็กเก้า
แล้วก็หน้าปูนก็น่าจะเรียบร้อยนะคะ แต่ที่ทำที่นั่งเมื่อเช้านะ รอบต้นไม้พะยูงเนาะ ก็พังลงมานะคะ ก็เลยใช้ไม้กั้นไว้เนาะ
สวัสดีแปดท่านนะครับที่เข้ามา สวัสดีเก้าท่านนะครับ ในช่องเพชรสมร
คุณพิชชา
โอ้ย ว่า
ครับผมคุณสมศรีนะครับ ก็ทักทายมาในช่องเพชรสมร
ไม่เป็นไรลุง เดี๋ยวค่อยอัดใหม่ได้ ก็อยู่ เจ้ายังโผหัวอยู่รถปูนมา
พอมาต่อย กินจนพุงสิแตกคุณพระเจ้า
เบิ่ง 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 มันกินหลายหลาย
นี่คุณสายชน ทุกคนเลยนะครับ
รอ รอให้มัน
ยัง
โอ้ จะสิทุบถิ่มเลยบ่ครับ โอ้ หมดแล้วครับ มันสิทุบถิ่มเลยครับ ว่าใจ
ใส่ช่างอยู่ข้างมันก็เลยเซ
ดึงครับ ดึงครับ
กลับมาแต่งเนาะ
แล้วกลับมา
กำลังจะแต่งนะคะ
กลับมาได้เลย มันไปหมดแล้ว อีก
ครับ 841 แล้ว นานๆ พันไลค์ครับ
โอเค เนี่ยก็ยังสาบเอา
เออ ยังแต่งเอาจังเลย
สามเหลี่ยมปาดแล้วก็ต้องไอ้ฉาบไล่เอาก็ได้ ฉาบเก็บเอา
มันก็เหลืองแหละ เรามาเปลี่ยน
ได้ลุงเนี่ยเลย บางทีห้องเตยมาเขาแบบตีแตกแล้วเอาสามเหลี่ยม วิ่งจับเหลี่ยมให้มันได้ 90 เลย ที่เหลือตรงไหนที่มันเป็นแอ่งก็ฉาบเก็บ
ดูวิธีการทำของพี่ตั้มนะคะ
ตรงนั้นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
พี่น้องเอ้ย ผู้บ่กินงบประมาณน่ะจนจ่อยแหม เนาะพี่ชัยเนาะ คนที่ไม่กินงบประมาณนี่จนจ่อยเนาะ
เขาพูดก่อนนะ เขาว่าผู้เป็นผู้จ้างงานนี่นี่นะ
สวัสดีครับ คุณโชติกา หัวใจพลังบวกนะ
ผู้รับเหมานี่กินจนท้องแตกตายพี่น้อง
เออ
ไว้หลังว่าได้คอยให้แตก
ยูทูบเบอร์นะคะที่ไปบนไปรับการของ
โอ้
ไม่ใช่เหรอยังแต่งยังปูสาบเอา
แม่จะเอาเก็บเอาให้มันเอาแผ่นเก็บข้างหน้าเก็บขอบนอกกับข้างในให้มันกลายไปด้วยนี่แล้วนี่มันนี่แล้วต้องวิ่งเอาให้มันกลายไปข้างในก็ได้มันที่เหลือต้องเทเสริมออกก็ได้ใส่มาใส่ก็ได้ใส่เอาเหรียญมาใส่ให้แทนหาเส้นก็พอ
ปูร้อยเลยเหรอผมบอกปูร้อยเลยก็ต้องมาเท่อย่างไร
นะคะตรงที่ลุงบอกว่าจะทำที่นั่งนะคะ รอบต้นไม้นะคะ ที่
ร้อยเลย
พยุงนะคะที่
ใส่ข้างใน
ที่
เอาเฮ็ดโก้เฮ็ดโค้งไม่คลาสสิกเองเอาปลา
ของป้าแตนนะคะ
เป็นตัวเอสเลย
จะทำที่นั่งแบบคลาสสิกนะคะพี่ตั้มบอก
นี่นะ
เนี่ยมันตรงคักหลายไหม
มันมาเป็นศิลปะ
เออมันเป็นศิลปะเห็นจะบอกไม่อยู่วัดภูผาเด่นกันเอาบ่เราบ่ได้เอาได้ไม้ซึ่ง
เอามุมนี้ออกจากมุมนี้ไป
เอาอองเตาเด็ดดิ
เออไม้หากไม้ผูกผูกกระเป๋าโทษ
ไปของมึงรบกวนเอาถ่ายรูปหน่อย
ก็จะประมาณนี้นะคะ
อีหยังเนี่ย
เอาปิดปิดครับเลย
ก็นั่งทับเนาะ
พี่มาลานะพี่ใช่ไหม
ไม่ใช่
เอานะผม
เอาซื้อมาไว้เหรอ
ไปหาอุปกรณ์นะคะอุปกรณ์
เอาตัวนี้คือเจ็ดเจ็ดไม่ใช่
โอ้มันตัวเด็กตัวแล้วแต่เห็นเพื่อน
คลิปของพี่ตั้มก็จะประมาณนี้นะคะ อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามชมโฆษณาให้ช่างตั้มนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ